กาญจนบุรี คืบหน้าชายแดนสังขละบุรี สถานการณ์กลางดึกสร้างความเสียหายจำนวนมากในฝั่งอำเภอพญาตองซู ฝั่งไทยค้าขายปกติ คืบหน้ากรณีที่กลางดึกที่ผ่านมา ในฝั่งอำเภอพญาตองซู ประเทศเมียนมา ได้เกิดการโจมตีสถานที่ราชการไปเกือบ 10 แห่ง ในฝั่งไทยบริเวณบ้านพระเจดีย์สามองค์ สะเทือนไปด้วยเสียงปืนใหญ่ เสียงระเบิด สามารถมองเห็นเปลวไฟลุกสูงไหม้กว่า 6 ตึกชั้น เบื้องต้นทราบว่าสถานที่ได้รับความเสียหาย 6 จุด ส่วนใหญ่เป็นสถานที่ราชการ ทหาร สำนักงานที่ดิน ตม. คมนาคม สื่อสาร สถานที่สำคัญทางทหารเป็นส่วนใหญ่ ที่มาของการโจมตีเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยทหารเมียนมาใช้เครื่องบินจำนวน 3 ลำ บินเข้าโจมตีบ้านพักผู้พันเอวัน ผู้นำทหารกะเหรี่ยง โดยก่อนหน้านี้ เอกอัครราชทูตเมียนมาลงพื้นที่ด่านเจดีย์สามองค์เพียง 3 วัน เพื่อหาแนวทางยกระดับให้เป็นจุดผ่านแดนถาวร ในวันนี้ 24 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เช้านี้ในพื้นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์ หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ประชาชนยังใช้ชีวิตตามปกติ เช่นเดียวกับผู้ประกอบการร้านอาหาร จำหน่ายสินค้าบริเวณชายแดนรอบด่านเจดีย์สามองค์ ที่ส่วนใหญ่ยังคงกลับมาเปิดร้านขายสินค้าตามปกติ ขณะที่บริเวณหน้าด่าน ตม. สังขละบุรี ทหารจากหน่วย ชก.ลาดหญ้า ได้เข้าดูความเรียบร้อย ขณะที่พบว่าทหารเมียนมาที่ประจำอยู่บริเวณด่าน อยู่ในความพร้อม โดยมีอาวุธครบมือ และเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบรถยนต์ และชาวเมียนมาที่เดินทางผ่านจุดตรวจในฝั่งเมียนมา ขณะบรรยากาศภายในเมืองพญาตองซู ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในบ้านเรือน ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในบ้านเรือน และไม่เดินทางออกจากบ้านหากยังไม่จำเป็น เนื่องจากยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ ขณะบางส่วนยังคงเดินทางไปมาในชุมชน เนื่องจากในพื้นที่พญาตองซูในช่วงเวลากว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีเสียงปืนและระเบิดดังขึ้นแทบทุกคืน เสียงปืนสงบทหารเมียนมาได้ออกสำรวจพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตี 2 ที่ผ่านมา จนถึงช่วงเช้าในฝั่งอำเภอพญาตองซู พบว่าสถานที่ราชการได้รับความเสียหาย จากการที่เกิดเหตุถล่มจากกองกำลังไม่ทราบฝ่ายในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่มีการโจมตีหมู่บ้านแบบ YAK 130 ของกองทัพทหารเมียนมาจำนวน 3 เครื่อง และปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ และได้บินทิ้งระเบิดลงบ้านพักของ ผอ. เพียวลิน เอวัน หรือเอวา ตำแหน่ง ผบ. บก ยว 2 รอง ผบ. พลน 2 กำลังกะเหรี่ยง DKBA บก. โกลทู จำนวน 3 ลูก และได้บินไปทิ้งระเบิดลงไปยังบ้านพักกำลังพลกองกำลัง DKBA จำนวน 1 ลูก ซึ่งเป็นสถานที่ตั้ง บก. 1903 จำนวน 1 ลูก เป็นสถานที่ฝึกกองกำลัง DKBA และกองกำลัง PDF จำนวนหนึ่งลูก ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านเจเชา หรือบ้านเลวะโพ อำเภอพญาตองซู จังหวัดจะอินเซกจี รัฐกะเหรี่ยง สมม. ห่างจากช่องทางด่านพระเจดีย์สามองค์ บ้านพระเจดีย์สามองค์ หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ระยะทางประมาณ 25-28 กิโลเมตร และไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใด ผลการปฏิบัติในขั้นต้น กำลังพลกองกำลัง DKBA 1903 ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งคน และบอโจมตีได้บินมาทิ้งระเบิดโดยตำบลกระสุนตกลงไปยังบ้านพัก สถานที่ฝึก และอาคารสถานที่พักกำลังพล และสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ได้รับความเสียหายจำนวนมาก และวันที่ 20 มกราคม 2566 พน.อูชิสเว เอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทย พร้อมคณะ ในโอกาสที่เดินทางมาตรวจพื้นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์ หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อรับทราบข้อมูลทั่วไปของพื้นที่ และดูพื้นที่ที่มีความเหมาะสม เตรียมพัฒนาพื้นที่ในการเปิดจุดผ่านแดนถาวร บริเวณช่องทางพระด่านเจดีย์สามองค์อีกแห่ง โดยจุดแรกได้มีการลงพื้นที่บริเวณจุดผ่อนปรนทางการค้าและท่องเที่ยว ด่านเจดีย์สามองค์ ซึ่งเป็นจุดข้ามแดนและขนส่งสินค้าในปัจจุบัน โดยเดินทางมาได้เพียง 3 วันเท่านั้น ในพื้นที่เกิดมีการถล่มกันช่วงกลางดึกที่ผ่านมา หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป ข่าว News24 กาญจนบุรี ปีชา ไรวาริน รายงาน